เรียกได้ว่าเป็นที่พูดถึงอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะสำหรับ Original Series ของ Netflix เรื่อง Bridgerton ซีรีส์แนวโรแมนติกยุครีเจนซี่สไตล์ผู้ดีอังกฤษ กับเรื่องราวในวงสังคมผู้ดีที่มีทั้งเรื่องอื้อฉาวคลุกเคล้าความโรแมนติก กับ cast นักแสดงสุดแซ่บและ costume สุดปัง ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะจบซีซั่น1ไปแล้วนะคะ แต่ด้วยกระแสตอบรับที่ดีมากๆ ของซีรีส์ชุดนี้ Netflix เลยอนุมัติให้เตรียมสร้างซีซั่น2ได้เลยค่ะ แต่ระหว่างที่รอใครที่ปลื้มซีรีส์เรื่องนี้อยู่แล้วก็ วันนี้แอนมามี 5 เรื่องราวเกี่ยวกับ Bridgerton มาฝากทุกคนกันค่ะ สถิติใหม่ Bridgerton สร้างสถิติใหม่ เป็นซีรีส์ที่มีผู้ชมมากที่สุดในประวัติศาสตร์ Netflix ด้วยยอด 82 ล้านครัวเรือน เอาชนะแชมป์เก่าอย่าง The Witcher ที่เคยทำเอาไว้ 79 ล้านครัวเรือน ซึ่งความสำเร็จนี้มาจากช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี 2020 ค่ะ นอกจากนั้นซีรีส์เรื่องนี้ยังสามารถขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 1 ของการจัดอันดับคอนเทนต์ Netflix ที่คนกดเข้าไปชมมากที่สุดได้ถึง 76 ประเทศทั่วโลก รองลงมาคือ The Queen's Gambit Limited Series สุดฮิตที่มีจำนวนผู้เข้าชม 62 ล้านครัวเรือนค่ะ ในยุคสมัยที่สังคมชั้นสูงเฟื่องฟูหรูหราและมีเวลาเยอะมากๆ จนสามารถจิบน้ำชายามบ่าย และยังมีมื้อเล็กๆ ก่อนมื้อเย็นอีกทีได้ ทุกคนต่างทุ่มเทให้กับการหาคู่ครอง เพื่อหน้าตาของวงตระกูล หญิงสาวจะถูกฝึกให้อบรมเพื่อเข้าสังคมและหาคู่ครองที่เหมาะสม ตามที่ในซีรีส์เล่าเอาไว้ว่าในแต่ละปี จะมีฤดูกาลหาคู่ ลูกหลานของชนชั้นสูงจะเข้ามาในกรุงลอนดอนเพื่อเข้าสังคมในระยะเวลา 6 เดือน วัยรุ่นตอนปลายจะได้รับการแนะนำให้กับราชินีที่งานเลี้ยงเปิดฤดูกาล หลังจากนั้นจะมีกิจกรรมต่างๆ เช่นงานเลี้ยง งานจิบน้ำชา หรืองานเต้นรำ เพื่อให้หนุ่มสาวชั้นสูงได้หาคู่ครองที่ถูกใจ ช่วงฤดูกาลนี้จึงเป็นเรื่องใหญ่ของหญิงสาวในยุคสมัยนั้นค่ะ พวกเธอจะทั้งตื่นเต้นจนไปถึงขั้นวิตกกังวล เพราะถ้าเปิดตัวในฤดูกาลนี้แล้วไม่ได้คู่ควงที่เหมาะสมจะแต่งงานด้วย ก็ต้องกลับมาในฤดูกาลใหม่ แต่ก็จะถูกมองเป็นหญิงสาวที่ไม่คู่ควรในทันทีค่ะ
ไร้ที่ติสาวน้อย
ราชินีไม่ใช่คนขาว หนึ่งในสิ่งที่น่าสนใจจากซีรีส์ชุดนี้นะคะ ก็คือเราจะได้เห็นคนทุกสีผิวอยู่ในชนชั้นสูงของตระกูลผู้รากมากดีในอังกฤษค่ะ ที่ส่วนมากเนี่ยในหนังหรือซีรีส์ยุครีเจนซี่เราจะเห็นแต่คนขาวเดินนวยนาดเป็นไฮโซอยู่เต็มจอ ในขณะที่เหล่าข้าทาสบริวารเนี่ยเป็นคนผิวสีค่ะ แต่กลับไม่ใช่เรื่อง Bridgerton ที่ทุกๆฉากจะมีเหล่าไฮโซสีผิวหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นผิวขาวผิวดำหรือว่าผิวเหลืองนะคะ เดินรวมๆกันอยู่โดยที่ไม่แบ่งแยกสีผิวเป็นชนชั้นค่ะ เหมือนกับว่าเป็นเรื่องธรรมดาในสังคมของซีรีส์ชุดนี้ไปเลย โดยเฉพาะบทพระเอกอย่างท่านดยุคที่ถ้าเป็นซีรีส์แนวรีเจนซี่สมัยก่อนแล้วก็จะต้องมีมาตรฐานความหล่อที่เป็นหนุ่มผิวขาวชาวอังกฤษ แต่ใน Bridgerton ถูกปรับเปลี่ยนมาตรฐานความหล่อแบบยุครีเจนซี่ให้กลายเป็นหนุ่มผิวสีหล่อเข้ม เซ็กซี่ขยี้ใจค่ะ ซึ่งนี่เป็นจุดเด่นของซีรีส์ที่ผู้กำกับตั้งใจสร้างขึ้นมา แต่ในความจริงแล้วนะคะ หากเราย้อนไปในประวัติศาสตร์ยุคนั้น ณ ช่วงเวลาหนึ่งในยุครีเจนซี่ ก็มีบุคคลที่เป็นเศรษฐี นักธุรกิจ นักวิชาการ ที่เป็นคนผิวสีอยู่เหมือนกันค่ะ แต่ก็มีจำนวนน้อยมากๆ ไม่ได้เดินกันขวักไขว่แบบในซีรีส์ บทที่น่าจะพีคที่สุดใน Bridgerton ก็คือราชินีเชอร์ลอตเตอร์ซึ่งไม่ใช่คนขาวค่ะ ทำให้รู้สึกน่าประหลาดใจมาก เมื่อความคุ้นชินจากภาพที่เราเห็นกันเป็นส่วนใหญ่ ราชินีอังกฤษคือหญิงผิวขาวซีด ถึงแม้ว่าบทราชินีในต้นฉบับนิยาย จะไม่ได้ระบุว่าราชินีเป็นคนผิวสี แต่ประเด็นนี้ก็ไม่ได้ถูกเสริมเติมแต่งขึ้นใหม่ให้ดูโมเดิร์นเกินจริงอีกนั่นแหละค่ะ เพราะในประวัติศาสตร์ยุคนั้นเคยมีราชินีลูกครึ่งที่ผสมหลากหลายเชื้อชาติอยู่จริงๆ โซฟี ชาร์ลอตเตอร์มีตัวตนอยู่จริงในช่วงเวลาหนึ่งค่ะ เธอเป็นเจ้าหญิงจากเยอรมันที่ได้อภิเษกสมรสกับพระเจ้าจอร์จที่ 3 แห่งสหราชอาณาจักร แม้เธอจะเป็นเจ้าหญิงจากเยอรมัน แต่ก็มีข้อสันนิษฐานกันว่า พระองค์เป็นลูกเสี้ยวที่ผสมหลากหลายเชื้อชาติ ทั้งแอฟริกันและโปรตุเกส จากเครือญาติห่างๆของพระองค์ค่ะแม้ว่าพระองค์จะครองราชย์ได้ไม่นานนัก แต่ในยุคนั้นก็ทำให้เกิดกลุ่มคนผิวสีหลากหลายเชื้อชาติ เข้ามามีบทบาทในสังคมชั้นสูงของอังกฤษ
เขาเป็นพวกชอบซุบซิบนินทา ถ้าเราพูดตอนที่เขาอยู่ด้วย เพียงไม่นานทั้งอังกฤษจะรู้เรื่องที่เราคุยกัน
เพคะ
ในยุคที่ชายเป็นใหญ่ มีหลายตอนที่ Bridgerton นำเสนอเรื่องเพศในยุคสมัยก่อนค่ะ ที่ทำให้ตัวละครดูเป็นสาว innocent จนเผลออมยิ้มแบบเขินๆตามตัวละคร นักประวัติศาสตร์ท่านหนึ่งได้ออกมาพูดถึงซีรีส์ชุดนี้ว่านำเสนอมุมมองของสังคมในยุครีเจนซี่ได้อย่างชัดเจน ในเรื่องของเพศชายที่เป็นใหญ่กว่าเพศหญิง แม้ว่าหนังยุครีเจนซี่สไตล์เจนออสตินจะนำเสนอเรื่องราวความทุกข์ทรมานของเพศหญิงที่ถูกกดขี่ได้ดี แต่ Bridgerton เลือกเล่ามุมมองของชายเป็นใหญ่ผ่านเรื่องราวของเซ็กส์ที่หญิงสาวในยุคนั้นไม่ได้เรียนรู้เรื่องเพศศึกษาอย่างจริงจังค่ะ เพราะหญิงสาววัยแรกรุ่นถูกคาดหวังให้เป็นหญิงสาวบริสุทธิ์ผุดผ่อง เพื่อแต่งงานกับชายที่คู่ควรทางฐานะ สาวๆจะเรียนรู้เรื่องการเข้าสังคม การดูแลปรนนิบัติสามี และเรียนรู้เรื่องการเสริมเสน่ห์ แต่ไม่เคยเรียนรู้เรื่องเพศศึกษามาก่อน ไม่รู้แม้กระทั่งว่าแต่งงานเสร็จแล้วจะต้องทำยังไงถึงจะได้มีลูก
ผู้หญิงจะตั้งครรภ์ได้ยังไงเหรอ
แม่คุณ
แม่ไม่ได้บอกอะไรฉันเลย
ในขณะที่ผู้ชายนั้นมีความช่ำชองเรื่องเพศ โดยมักจะมีความสัมพันธ์ก่อนแต่งงานได้ โดยที่ไม่ผิดอะไรเลย กับหญิงโสเภณีหรือสาวรับใช้ ในขณะที่ผู้หญิงจะถูกสอนให้รักนวลสงวนตัว และต้องบริสุทธิ์ หากมีการถูกเนื้อต้องตัวกัน2ต่อ2กับผู้ชายในเวลากลางค่ำกลางคืน จะถือว่าแปดเปื้อนทันทีค่ะ แฟชั่นยุครีเจนซี่ Bridgerton ซีซั่น1ตลอดทั้ง 8 EP เต็มไปด้วยชุด costume สุดอลังการมากมาย รวมหลายร้อยชุดค่ะ ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งความน่าสนใจของซีรีส์ชุดนี้ ที่โดดเด่นและดูไม่ค่อยซ้ำรอยซีรีส์พีเรียดเรื่องอื่นๆ ด้วยสีสันที่สดใส ออกไปในทางสีเข้มตัดกับสีอ่อน และมี detail ของชุดที่ดูร่วมสมัย ซึ่งขัดแย้งกับเสื้อผ้าจริงๆในยุครีเจนซี่ที่เน้นไปในทางสีเบจอ่อนๆโทนเดียวค่ะเอเรน มิโรนิก คือ costume designer ของ Bridgerton เธอแสดงฝีมือการรังสรรค์ชุดที่แสนสะดุดตามาแล้วใน Maleficent ภาค 2 และ The Greatest Showman อย่างที่บอกไปในข้อ 3 ค่ะว่าซีรีส์ค่อนข้างทำออกมาให้ดูชวนฝัน และดูตั้งใจให้ออกมาไม่ตรงกับประวัติศาสตร์จริงๆสักเท่าไหร่ นอกจากในประเด็นของคนหลากหลายสีผิวที่ไม่ได้อยู่รวมกันในชนชั้นสูงของยุคสมัยนั้นมากมายนัก เรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมก็ไม่ได้ตรงกับในประวัติศาสตร์จริงๆด้วยค่ะ จนมีนักวิจารณ์ออกมาว่าเรื่อง costume ของซีรีส์ชุดนี้ ในอีกมุมหนึ่งนะคะ คอหนังพีเรียดมองว่านี่คือการประยุกต์ที่สร้างสรรค์ และไม่ได้อิงมาจากเรื่องราวในชีวิตจริงของประวัติศาสตร์ แต่สร้างมาจากนิยายรักชวนฝัน ที่ดูๆไปแล้วกลับสอดแทรก และจิกกัดเรื่องราวของการเหลื่อมล้ำทางเพศ และสีผิวได้ดีกว่าซีรีส์ที่สร้างตรงกับประวัติศาสตร์เรื่องอื่นๆอีกหลายเรื่องซะอีกค่ะ เกร็ดจากแฟชั่นเล็กน้อยค่ะ เสื้อผ้าจริงๆในยุครีเจนซี่ของผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างจากยุคอื่นๆ ที่เน้นความกระโปรงฟูฟ่อง แต่ยุคนี้เนี่ยมีเอกลักษณ์คือชุดกระโปรงเอวสูงที่ดูเรียบตรง ซึ่งเรียกว่าทรงเอ็มไพร์ค่ะ จะเป็นชุดกระโปรงเบาๆพลิ้วๆ ทรวดทรงจะดูตรงๆมากกว่ากระโปรงยาวที่เสริมสุ่ม เสริมโครงเข้าไปเหมือนในยุคก่อนหรือหลังรีเจนซี่ค่ะ เป็นแฟชั่นที่โดดเด่นมากของยุคนี้ และดูต่างจากยุคอื่นๆในสมัยนั้นค่ะ สิ่งหนึ่งที่แอดมาชอบมากๆในซีรีส์ชุดนี้นะคะ ก็คือการปรับค่านิยมเก่าๆ ที่เราเห็นในหนังหรือซีรีส์พีเรียดให้แตกต่างออกไปค่ะ สมกับที่เป็นซีรีส์ย้อนยุคในปี 2021 ซึ่งถ้าเมื่อก่อนนะคะ ยิ่งถ้าเป็นหนังแนวยุครีเจนซี่ด้วยแล้วเนี่ย เราจะเห็นแต่คนผิวขาวล้วนๆ แทบจะ 100% เลยล่ะค่ะ แต่ Bridgerton เนี่ยทำให้ทุกสีผิวอยู่รวมกันได้อย่างไม่ประดักประเดิก นักแสดงผิวสีในซีรีส์ก็ดูสง่างาม จนทำให้เราเชื่อว่าเป็นกลุ่มคนชนชั้นสูงได้อย่างไม่ขัดตา และนอกจากบทพูดที่เต็มไปด้วยชั้นเชิง และ costume สวยๆแล้วเนี่ย สิ่งที่น่าประทับใจก็คือเพลงประกอบค่ะ ที่ฟังเผินๆเนี่ยก็คือเพลงบรรเลงแบบดนตรีคลาสสิกย้อนยุคทั่วๆไป แต่หากฟังดีๆ เราจะพบว่ามีหลายเพลงที่เป็นเพลงป๊อปดังๆจากยุคปัจจุบันค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Thank You Next ของ Ariana Grande ในฉากเต้นรำ เพลง Girls Like You ของ Maroon 5 In My Blood ของ Shawn Mendes และ Bad Guy ของ Billie Eilish และยังมีอีกหลายเพลงที่เป็นเพลงป๊อปในยุคนี้ค่ะ ที่ได้ถูกเปลี่ยนให้เป็นดนตรีคลาสสิก ขอชมเลยว่าสร้าง mood ในการดูซีรีส์ได้ดีมากๆ ทำให้รู้สึกว่าเป็นบรรยากาศของยุคเก่า แต่บริบทมันทันสมัยมากขึ้นค่ะ สรุปได้เลยว่า Bridgerton ไม่ใช่ซีรีส์พีเรียดน้ำเน่าน่าเบื่ออย่างที่คิดค่ะ แต่เต็มไปด้วยความสดใหม่ รับกับยุคสมัยในแบบย้อนยุค เรียกได้ว่าย้อนแย้งอย่างลงตัวค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ Netflix ก็คอนเฟิร์มแล้วว่าจะเตรียมสร้าง Bridgerton ซีซั่น 2 ในช่วงฤดูใบไม้ผลิของประเทศอังกฤษที่จะถึงนี้ค่ะ โดยเนื้อเรื่องเนี่ยจะเน้นโฟกัสเรื่องราวของชีวิตตัวละครลอร์ดแอนโทนี Bridgerton พี่ชายของนางเอกในซีซั่นแรกนั่นเอง ซึ่งผู้สร้างซีรีส์อย่างคริสแวนดูเซนตั้งใจเอาไว้ว่าอยากจะให้ซีรีส์ Bridgerton เนี่ยมี 8 ซีซั่นเหมือนกับในหนังสือที่มี 8 เล่มค่ะ โดยหนังสือเนี่ยใช้ชื่อว่า The Duke and I เขียนโดยจูเลียควินส่วนเล่มอื่นๆต่อจากนี้นะคะ ก็จะเป็นการโฟกัสเล่าไปถึงลูกๆตระกูล Bridgerton คนที่เหลือค่ะ